ร้องเพลงศีลห้า ว่าเชิญชวนคนไทยทั้งหลายรักษาใจกายให้หมดลาคี เตรียมพร้อมเพื่อเป็นคนดีสังคมจะมีความสุขสำราญเราจงยึดมั่นในศีลห้าเพราะนำพาพ้นจากภัยพาน หนึ่งเว้นฆ่าสัตว์ทรมานสองไม่ต้องการลักขโมยของใคร สามไม่ผิดประเวณีสี่ไม่มีพูดปดใดๆห้าสุรายาเสพติดหลีกไกลไกลศีลห้าท่องได้จำไว้เป็นดีเชิญชวนคนไทยทั้งหลายบ่ว่าจะเป็นอีก็อาขามงเย้ากะเหลี่ยงลีซอปะหล่องปะแหล่งแมงคอยาวก็ดีทำตามศีลห้าข้อนี้สังคมจะมีความสุขจริงเอ่ยเด็กๆเขาหนุ่มสาวผู้ใหญ่เขาก็ร้องเพลงรอบกองไฟนะอยู่ในหมู่บ้านนะ สนุกไปสนุกมา แล้วก็เขาก็เลยว่าจัดสถานที่ให้ ว่าโอ้ครูบาอยู่ป่าช้านี่ผีไม่เห็นว่าเลยครูบาเลยครูบาอยู่ได้เดี๋ยวยกให้ <laughs> ยกให้ครูบาอยู่ป่าช้าแล้วก็เลยจนเป็นวัดขึ้นมา